ให้เดี๋ยวก่อนแป๊บ ดูรถถังก่อนดูรถถังก่อน รถถังจัดการพวกนี้ดิจัดการหน่อยดิ เอาจะป้อนไอติมหมูป้อนไอติม
ดูมันวิ่งนี่
พ่อกินไอติมไหมเนี่ย เลี้ยงผมบ้างไงผมอยากกินนะมีตังค์
ทำไมวิ่งถึง
พี่ไปเอาโทรศัพท์มาได้มาไป
อุ้ยอยู่นี่สูงมากเลยดิ
โทรศัพท์กี่เครื่องไป
นี่เนี่ย
โทรศัพท์กี่เครื่องนึงส่งเอาเลขบัญชีมา
รถถัง
เด็กกี่วันนะเด็ก8 วัน
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยส่งมาทีหลังก็ได้ไหม ไปบอกพี่น้ำไปส่งเลยนะ
มันจะบินแล้วเฮ้ยเฮ้ย มันจะบินแล้วเนี่ยหูมันกระพือกระพือกระพือเลยเนี่ย เก็บ
ไอ้นี่เขามีแผน ว่าพี่น้ำอ่ะไม่ได้กามไงไอ้เนี่ยกาม
หูมันจะบินแล้วอ่ะหูมันอ่ะ
มานี้เดี๋ยวจะบอกรถให้
ปาน
จะบอกให้นะ เดี๋ยวพอเขาลงเสร็จ